สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เฮ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดี ทำอะไรกันนี่ ทำอะไรกันทำอะไรกัน เฮ้ยใจเย็น เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร เฮ้ย เฮ้ย damage ยังได้นะผู้ชมเป็นไง เอ็ม หนึ่งสี่ เฮ้ยทำอะไรเพื่อนทำอะไรทำอะไร สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด WarTycoon วันนี้เราอยู่กับพลทหารเวียดนาม ที่มีไพ่เอดโพดำอยู่บนหัว <laughs> ไม่รู้ว่าติดเพื่ออะไรและผมทะลุหมวก แล้วก็มีกระสุนเหน็บอยู่หมวกห้าดอก <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะพามาทำภารกิจอันนี้เว้ยท่านผู้ชมเว้ยมันเป็นภารกิจ เวียดนามนะครับผมเป็นภารกิจสุดท้ายของผมเลยเว้ย มันจะได้ปืน เอ็ม หนึ่งสี่ Rifle นะครับผมซึ่งเป็นปืนไม่มี scope อีกแล้วน่าจะเป็นปืนสมัยสงครามโลกอะไรก็ว่ากันไปถ้าใครรู้จักปืนนี้ก็สามารถ Comment บอกผมได้ใต้คลิปเลยโอเค ก็รับชมคลิปฝากกดไลค์ให้ถึงเก้าไลค์หน่อยได้ไหมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปทำ quest กันเลยนะครับผมเป็นภารกิจที่เราต้องใช้ปืนนะปืนอะไรก็ได้ที่มีใช้ยิงในระยะประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะท่านผู้ชมนะ ผมเหลืออีกคิวเดียวนะผมจะได้ปืนนี้ เดี๋ยวโอเคถ้าผมทำ quest ผ่านตอนนี้ผมจะพามาเล่นปืนนี้สักหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงนะปืนสงครามโลกหลายปืนมันเป็นปืนที่ทีเด็ดมากเลยนะใน map นี้นะเว้ยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปทำ quest กันเลยนะครับผมยิงระยะร้อยเมตรนะครับผม ปืนที่เตรียมมาของผมก็เอาตาม step นะก็ ปืนอะไรก็ได้ตามใจชอบนะ ชอบอะไรเอามาเลยนะ <laughs> ไม่ต้องมากมายไม่ต้องคิดเยอะ ก่อนอื่นจะไปฆ่าใครวะเนี่ย ทำไมฐานทัพมีแต่ safe zone ยังเลยเว้ย ระยะร้อยเมตรนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มีคนใช่ปะระยะร้อยเมตรเว้ยมันนี่เพื่อนร้อยเมตร ร้อยเมตรมึงอย่าเข้ามาใกล้กูกูจะร้อยเมตร <laughs> ไอ้เพื่อนอยู่ไกลๆเราเออเราจะร้อยเมตร นั่นมันจอดแล้วมันจอดแล้ว สวัสดีเพื่อน ร้อยเมตรปะเนี่ย ไม่รู้ว่ายิงมั่วอย่างเดียว ใจเย็นใส่กระสุนแป๊บนึง ฮัลโหลเพื่อนมานี่ดิร้อยเมตร ร้อยเมตรเพื่อนร้อยเมตร โอ้เฮ้ยกูโดนเวรกรรม โอ้โหมันมีทางนู้นอีกท่านผู้ชมนี่นี่นี่ทางนี้นี่ ผ่านปะเนี่ย quest ร้อยเมตรเรานี่มันอยู่ไหนวะเมื่อกี้วะห้าวจัดเย็ดแค่ มันอยู่สองทางผมมองไม่เห็นเว้ยเราจะแอบจากระยะนี้ได้ปะวะโอ้โหกูชนอะไรเฮ้ยอะไร ใครสั่งเครื่องบิน เอ สิบ เอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไอคนเดิมนี่วะ ปืนพกยิงนี่ อันนี้น่าจะไม่ร้อยเมตรนะท่านผู้ชมนะ <laughs> เฮ้ยตกใจชุดมันเมื่อกี้ชุดมันน่ากลัวมากมาเป็นสีดำเมื่อมเลยโอ้ไม่ผ่านแล้ว quest ร้อยเมตรกูอุ้ยชนอีกแล้วชนป้ายชนป้ายเฮ้ยเหมือนจะมีไอ้คนที่ซุ่มยิงผมมันอยู่ตรงไหนวะน่ากลัวนะเว้ยเฮ้ยนั่นอะไรบนฟ้านะคอปเตอร์อีกแล้วเหรอเจอคอปเตอร์บ่อยไปช่วงนี้เว้ยเมื่อไรจะได้ฆ่าว่าร้อยเมตรกู ร้อยเมตร ร้อยเมตรชายผมลองมาหาซุ่มยิงบนนี้ได้ป่ะท่านผู้ชมเพราะว่าผมเอา sniper มาด้วยเว้ย ผมเอา ซี เอส ห้า sniper มาผมต้องขึ้นตึกบนฟ้าสูงๆเพื่อซูมอ้าว เจอคอปเตอร์หล่นต่อหน้าคืออะไรวะมีคนปะวะร้อยเมตรน่าจะได้นะต้องร้อยเมตรขึ้นไปเว้ยท่านผู้ชม โอ้โหฐานนี้มันใส่ safe zone มีแต่คนใส่ safe zone ท่านผู้ชมผมจะเห็นคนอีกแล้วนี่นี่ร้อยเมตรเลย ร้อยเมตร มันไปไหนวะนั่น ไปไหน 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 ไปไหนเวียนกับ ขี่หน้าตาเฉยเลยเว้ยไม่กลัวอะไรเลย ไอ้คนที่ซูมยิงผมหรือเปล่า ร้อยเมตร ร้อยเมตรปะเนี่ย โอ้ไม่ ไม่ ใจเย็นใจเย็นเพื่อน โอ้ร้อยเมตร ร้อยเมตรกู มันร้อยเมตรปะเนี่ย โอ้มันถอยห่างผมเรื่อยๆแล้วโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปืนอะไรดีวะเนี่ย ใส่กระสุนแป๊บนึงสไน ปัง ปัง ปังเฮ้ยโอ้โหสไนมันแรงจังวะ เวรกรรมเฮ้ยทำไมสไนตัวนี้มันแรงอย่างวะท่านผู้ชมวะไหนผมไม่เอาไปละ ซี เอส ไฟ ไหนวะผมก็มีเหมือนกันนะเว้ยสไนที่มันใช้ชื่อว่าอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงผมหาแป๊บนึงเว้ยอะไรว่าไม่ยุติธรรมเลยนี่ไง อุ้ยไหนมันแรงตรงไหนผมอยากลองใช้บ้างดิ เฮ้ยมีใครมาอีก ไปไหนเพื่อนไปไหนไปไหน เฮ้ยจอดดิจอดดิ ร้อยเมตรร้อยเมตรร้อยเมตร เฮ้ยเน่มันมันขึ้นป้อมปืนรถเวรกรรม ขึ้นป้อมปืนรถอุ้ยนัดเดียวตายเลยสไนนี่ <laughs> ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเฮ้ยมันร้อยเมตรป่ะเนี่ยที่ผมยิงเมื่อกี้ท่านผู้ชมเฮ้ยร้อยเมตรว่ะท่านผู้ชมว่ะใช่ไหมนี่ภารกิจผมผ่านแล้วนะ ใช่ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูปืน เอ็ม สิบสี่ กันว่ามันเป็นหน้าตายังไงท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอามาลองเล่นกันเลยโอเค ไหนว่า เอ็ม สิบสี่ Rifle เอ็ม สิบสี่ Rifle อู้สี่แสนห้าเหรอภารกิจร้อยเมตรชายเรา เป็นปืนยังไงวะ มันน่าเล่นป่าวะยี่สิบนัดเหรอ อ๋อเป็นปืนกลนะผู้ชม แต่เราต้องคลิกนะ เราต้องคลิกย้ำๆนะเนี่ยเนี่ย ถ้าเราไม่คลิกย้ำมันจะไม่ยิงไป หรือเรากดระบบ auto ได้ป่าวะ กดระบบ auto ไม่ได้ ต้องยิงทีละนัดเอา โอ้ safe zone กูพังตอนไหนวะเนี่ยซ่อมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวท่านผู้ชมเรามาลองดิสวัสดีเพื่อนสวัสดีเอ้ากูลืมเอาปืนมาเวรกรรม โอ้โอ้อะไรของกูวะ สวัสดีเพื่อนมาลองปืนดิ เฮ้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  โอ้ไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมยิงมันโดนปะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเหมือนยิงไม่โดนเลยวะเฮ้ยบันนี่เพื่อนไปไหนไปไหน เฮ้ยมันยิงโดนไม่ได้ปืนผมเนี่ย ไปไหนเพื่อนไปไหนโหบ้านไอ้นี้โดนพังหมดเว้ย เฮ้ยปืนยิงได้นะผู้ชมแต่ทำไมมันยิงไม่โดนเลยวะ ออกมาในออกมาในเร็วๆออกมามันไม่ออกมาไม่สู้ผมเฉยเลย โอ้กูไม่ได้เก่งขนาดนั้นโอ้โหคอปเตอร์เต็มท้องฟ้าเลย ไหนลองมายิงตรงนี้เลย โอ้ท่านผู้ชมมันยิงเร็วมากเลยดูดิ ยิงแม็กเดียวจะแตกเลยนะอันนี้ผมพังกล้องวงจรมันก่อนนี่พังกล้องวงจรนี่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 แตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงผมแล้วท่านผู้ชมมันยิงผมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เขาไม่ลงมาสู้นะเขาเน้นอยู่ในฐานเว้ยเขาไม่ออกมาว่ะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดี ทำอะไรกันนี่ ทำอะไรกันทำอะไรกัน เฮ้ยใจเย็น เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร เฮ้ย เฮ้ย damage ยังได้นะผู้ชมเป็นไง เอ็ม หนึ่งสี่ เฮ้ยทำอะไรเพื่อนทำอะไรทำอะไร ออกมาใส่กันดิเพื่อนออกมาใส่กันดิ กลัวอะไรอ่ะกลัวอะไร เอาเดเอาเดเอาเดนี่นี่นี่ โอ้กระสุนหมด ว่ามันแรงนะ แต่ผมจะแตกแตกก่อนนี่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  บอกเลยระยะประชิดโอ้แต่ถ้ามันลั่นเร็วกว่านี้บอกเลย ไม่เหลือ โอ้โหเกือบผมไม่รอดเหมือนกัน เอ้ยเอาดิมันเอาคอปเตอร์มาใส่ผมแล้วท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมจะพาลงคอปเตอร์ เดี๋ยวผมจะพาลงคอปเตอร์ท่านผู้ชม ผมจะรอดปะวะ น่าจะไม่รอด น่าจะไม่รอด <laughs> เอ้ยกูจะรอดปะเนี่ยโอ้ไม่รอด สวัสดีอัลฟาสวัสดี โอ้ สวัสดีอัลฟาสวัสดีสวัสดี เฮ้เรียบร้อยล่ารถอะไรมาไล่ยิงกูทำไม มันเป็นใครมาไล่ยิงกูเนี้ย โอ้ มาไล่ยิงกูทำไมมาไล่ยิงกูทำไม โอ้โหยิงแบบแรง มันอยู่ไหนไม่ให้รถเมื่อกี้เห็นแล้วมึงตายกูบอกเลย มึงทำอะไรกู ทำอะไรกู มึงทำอะไรกูไว้เยอะนี่เป็นกรรมแก้คืนเว้ยแก้แค้นเว้ย เออมายิงลูกพี่ไม่ได้ได้น้อง มันใส่อัลฟาจัดสักหน่อยจัดสักหน่อย <laughs> มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับภารกิจร้อยเมตรชาย ใช้ปืนยิงระยะร้อยเมตรนะก็จะได้ปืน เอ็ม สิบสี่ มานะครับผม เป็นปืนแบบ semi-auto หรือเปล่าเขาเรียกแบบนี้หรือเปล่าวะ <laughs> เป็นแบบยิงแบบไม่อันนี้นะ เราต้องคลิกเอาอะยิงคล้ายๆลูกซองนะผู้ชมแต่กระสุนไม่ไม่อันนี้นะไม่ได้กระจายเหมือนลูกซองเลย ปืนนิ่งดีนะท่านผู้ชมยิงไม่กี่นัดก็ตายนะแต่แบบ แต่มันเสียอย่างหนึ่งเว้ยมัน ถ้าเล็งไม่ดีนี่ไม่โดนก็ไม่โดนเลยนะ <laughs> มันเล็งยากนิดหน่อย โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็เข้ามาทำ quest กันได้นะ quest เวียดนามของเรา